ผมชวนดูหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายองค์หนึ่งครับ องค์นี้เป็นพระที่ผมเช่ามา ก็ยังไม่ได้มีโอกาสไปตรวจสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะเลยครับ ก็เบื้องต้นเรามาดูองค์ประกอบภายนอก เรามาขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันก่อนครับว่า พระทองเหลืองแบบนี้เมื่อเราขยายเราจะเห็นอะไร เบื้องต้นสำหรับการเช่าบูชามาเพราะว่าสะดุดตากับพิมพ์ทรงแล้วก็การที่ได้เห็นเบื้องต้นแบบนี้ครับ เพียงแต่ เราจะสังเกตนะครับว่าพระเนื้อทองเหลืองชั่วโมงนี้กว่าจะมาถึงเราเนี่ยครับ มันผ่านอะไรมาเยอะแยะครับ ผ่านวิธีการผ่านวิธีคิดของคนที่เขาถือไว้จับไว้เนี่ยครับ หลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการเช็ดล้าง ไม่ว่าจะเป็นการถูการขัดอะไรแบบนั้นเนี่ยครับ วันนี้เราจะหาพระแบบ original แบบ เก็บเก่าอะไรแบบนั้นเนี่ยครับ หายาก ในขณะเดียวกันถ้าเห็นชัดเจนอะไรแบบนั้นเนี่ย เวลาเราเช่าเนี่ยราคาก็คงมีตึงๆมือล่ะครับ เพราะฉะนั้นองค์นี้สำหรับผมเองเนี่ยหยิบมาเนี่ยครับ รู้สึกว่าผิวเนี่ยจะค่อนข้างมันจะค่อนข้างเกลี้ยง เพียงแต่เรามาขยายด้วยกล้อง สิบเอ็กซ์ กันก่อนครับ เบื้องต้นเห็นตามซอกตามมุมเนี่ยก็น่าสนใจดีในมุมมองของผม สำหรับท่านอื่นที่มีมุมมองอย่างไร คอมเมนต์ที่ด้านล่างคลิปนะครับ พูดคุยกันแชร์มุมมองกันว่าแบบนี้ท่านคิดอย่างไร ท่านมีมุมไหนที่ติดใจ ท่านมีมุมไหนที่ชื่นชอบ หรือจุดไหนที่ท่านมองว่า เอ๊ะ แบบนี้ใช้ดูใช้วิเคราะห์ได้ว่าเก่า หรือจุดไหนดูว่าแบบนี้เป็นงานย้อนยุคอะไรแบบนั้น เพื่อให้ท่านอื่นๆเนี่ยได้รู้ได้ทราบหรือใช้เป็นแนวทางได้บ้าง สำหรับผมเองขยายดูเบื้องต้นก็ รู้สึกดีอะครับว่า เอ๊ะ ได้เห็นอะไรที่แตกต่างกับ พระย้อนยุคที่ดู ฝีมือห่างๆอะไรแบบนั้น แต่ว่าองค์นี้ดูเบื้องต้นผมเองก็ยังรู้สึกดี เพียงแต่ว่า ถ้าได้ว่างเมื่อไหร่อะครับ คงได้เอาไปสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ แล้วก็เอากลับมาพูดคุยเอากลับมาเผยแพร่กัน ดูเบื้องต้นอย่างนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกับการขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะครับ อย่างที่ผมพูดว่า ตามแก้มตามซอกคอเป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆ สำหรับองค์นี้เรื่องของด้านล่างที่ก้นที่ฐานพระเนี่ยครับ ก็ค่อนข้างสบายใจไปอย่างหนึ่ง เพราะว่าเป็นการเทช่อ ไม่ได้เป็นการที่ต่อก้านชนวนแล้วมาใช้แก๊สเป่าอะไรแบบนั้น สำหรับจุดจบของการเททองเนี่ยครับ ของการรินน้ำทองเนี่ย สำหรับเทคนิคช่างของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันครับ บางทีก็จะมีเนื้อเกินตรงนั้นแล้วช่างก็มีการแต่งตะไบ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับ ไม่ได้เห็น เชิงช่างที่จะ ไม่เห็นขอบเลยแบบนั้นก็มีไม่ได้ทุกองค์หรอกครับเพียงแต่อย่างที่บอกว่า ลักษณะของการรินน้ำทองเนี่ยจะเป็นเทคนิคของช่างแต่ละคน เพราะฉะนั้นพิมพ์ขี้ตาเนี่ยครับเคยพูดกันไว้แล้วว่าในมุมมองส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเรื่องของการทำการสร้างเนี่ยจะมีความหลากหลายมากกว่าสำหรับคนรักคนชอบคนที่อยากหาหลวงพ่อเงินไว้แขวนบูชาเนี่ยครับจริงๆก็อยากบอกว่าพระพิมพ์ขี้ตาเนี่ยโหสุดยอดครับ เนี่ยครับเมื่อขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงสิ่งที่ผมอยากชวนดูคือเรื่องของความเหี่ยวย่น เรื่องของการกลัดกร่อนที่ผิวเรื่องของสาเรื่องของสนิม องค์นี้ยังไม่ได้สแกนเปอร์เซ็นต์โลหะแต่ผิวพระผม ขยายเห็นแบบนี้ท่านคิดอย่างไร ท่าน นำพระเข้ากล้องกำลังขยายสูงแล้วเอามาดูเอามาเปรียบเทียบกันครับส่งรูปส่งภาพมาพูดคุยกันว่า ของท่านเมื่อขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูง แล้วเห็นเป็นอย่างไรท่านเห็นสาเห็นสนิมท่านเห็นการผุกร่อนท่านเห็นเม็ดแร่ดินนวลที่ผิวพระหรือไม่อะไรแบบนั้น คืออย่างที่พูดนะครับว่าวันนี้ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือเราก็แค่ขยายมาดูมาพูดคุยกันครับ ใครที่มีพระเก่าใครที่มีพระหลักล้านอะไรแบบนั้นท่านก็ขยายมาพูดคุยมาส่งต่อกันครับผมเองเช่าพระมา ผมเองเอามาทำคลิปพูดคุยกับคนที่ชื่นชอบเหมือนกันคิดคล้ายๆกันว่าวันนี้มันต้องมีอะไรมากกว่าการดูตำหนิจุดตายผมเองแชร์ประสบการณ์ของคนหล่อทองเหลือง มาพูดคุยกัน เนี่ยครับขยายมาแล้วเราเห็นตามซอกแบบนี้ เราเห็นลักษณะที่บอกว่าเอ๊ะมันแตกต่างกับพระย้อนยุคใหม่ๆที่ดูแล้วข้างในมันจะดูเกลี้ยงๆหรือผิวมันจะดูละเอียดละเอียดเพราะว่าทรายที่เขาจุ่มทาดินนวลเนี่ยครับมันไม่ใช่ วิธีการหล่อแบบโบราณเพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เห็นร่องรอยอะไรแบบนี้ ส่วน ท่านจะประเมินว่าพระแบบนี้อาจจะอายุ ห้าสิบหกสิบ ปีหรืออะไรแบบนั้นอันนี้ก็ไม่ว่ากันครับอย่างที่บอกว่าคอมเมนต์ด้านล่างคลิปว่าท่านเห็นจุดไหนท่านวิเคราะห์อย่างไร ให้ท่านอื่นๆได้รู้อันนี้เป็นประโยชน์กับนักสะสมด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นฝาก แนวทางที่เราจะช่วยกันให้ พระที่เก่าได้อายุเนี่ยครับสมควรเป็นแนวทางที่ใช้ได้ทั้งหมดใช้ได้ทั้งพระหลากสกุลเลยว่าแนวทางที่ยึด เป็นแนวทางมาตรฐานสากลที่ท่านคิดว่าเอ๊ะมันดีกว่าการชี้ตำหนิจุดตายหรือใช้เพียงแนวทางของใครคนหนึ่งมา เป็นจุดที่จะชี้เป็นจุดที่จะฟันธงอะไรแบบนั้นคือผมเองก็แค่อยากให้แนวทางหรือ ข้อมูลที่จะใช้ ฟันธงว่าแบบไหนเก่าแบบไหนได้อายุ มันเอาไปใช้ได้กับพระที่ตัวท่านมีนะครับ ไม่ใช่ใช้แค่ประสบการณ์ เพราะฉะนั้นฝากมุมมองไว้นะครับ